สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว X Next Generation ด้วยนะฮะวันนี้อยู่ผมช่อง skynoiz เหมือนเดิมนะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาอัปเดตตัวละครตัวนินจาสายเวทกันอีกแล้วนะครับงบประมาณในการอัปเดตของ EP นี้ก็อยู่ที่ 250,000 กว่าคริสตัลเองนะครับเพื่อนๆของที่เราจะมาอัปเดตในวันนี้นะครับผมก็จะขึ้นเป็น Talis 2ขีดแล้วก็ประดับ2ขีดนั่นเองนะครับเพราะอะไรผมถึงขึ้นเป็น2ขีดนะครับเนื่องจากนะผมจะเปลี่ยนประดับแล้วก็ Talis อีกทีตอนเลเวล70เลยนะครับแล้วก็งบประมาณที่เหลือจากการอัพ Talis แล้วก็ประดับนะผมก็จะไปขยายน้ำหนักของกระเป๋านะเพราะว่ากระเป๋าของผมเต็มไวมากเลยนะครับฟาร์มไม่กี่นาทีก็เต็มแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็ท้ายคลิปนี้นะผมก็จะไปจับสัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมด้วยนะครับน่าจะได้ประมาณ 2-3 คลิกนะเพื่อนๆวัตถุดิบในการจับสัตว์เลี้ยงของผมมีอยู่ที่46 อันเองนะน่าจะได้ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับไปพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มอัปเดตตัวละครกันเลยเดี๋ยวเรามาเลื่อน Talis เป็น2ขีดกันก่อนนะฮะผมขอ craft เอานะเพื่อนๆน่าจะถูกกว่าซื้อตลาดกลางนะครับนี่มันใช้240 อันนะผมมี25 อันแล้วนะครับเดี๋ยวผมซื้อก่อนนะผมซื้อไป240เลยแล้วกันนะขี้เกียจบวกลบแล้วนะครับจะได้รวดเร็วด้วยนะคลิปจะได้ไม่ยาวนะอันนี้ก็ใช้240อันเช่นกันนะครับไปเลยฮะ240ครับ งบประมาณเรามีไม่เยอะด้วยนะเพื่อนๆแต่อย่างน้อยก็เติบโตนะฮะกดไปเลยฮะ20อันครับ อันนี้ใช้4ก้อนเดี๋ยวเราต้องคราฟก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อวัตถุดิบสักครู่หนึ่งนะมันใช้88อันนะครับ88คูณ4ได้เท่าไหร่ครับเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมคูณแป๊บหนึ่งนะ88คูณ4อยู่ที่352นะครับกดไปครับ352อันครับแล้วก็อันนี้352เช่นกันนะครับกดไป เดี๋ยวเราปรับแต่งเป็น2ขีดกันนะครับหมดไปไม่เยอะนะครับหมดไปประมาณ 50,000 กว่านะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็น1ขีดเรียบร้อยแล้วนะครับมาอย่างต่อไปเดี๋ยวเราปรับแต่งประดับต่อเลยนะอันนี้มันใช้แค่10ก้อนนะครับแต่เราต้องซื้อ20ก้อนอยู่ดีนะเพราะว่า2ข้างนะฮะขอคราฟแล้วกันนะจะได้ทีเดียวนะครับ ซื้อไป240นะครับ หมดไม่เยอะเท่าไหร่นะเพื่อนๆการเลื่อนแค่ขีดเดียวนะครับแต่ถ้าเลื่อน2ขีดน่าจะหมดเยอะอยู่นะซื้อไปครับ240ก้อนครับอันนี้ก็240นะกดไปครับผมงบประมาณตอนนี้เราเหลือ 150,000 กว่าคิดตันแล้วนะครับไปครึ่งทางแล้วนะกว่าจะเก็บได้ 200,000 กว่านี่คือลำบากอยู่นะครับของขายไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ คราฟได้22ก้อนเลยเหรอเราใช้แค่20นะฮะเดี๋ยวเราไปคราฟหินอันนี้ต่อนะครับมันใช้อยู่ที่4ก้อนนะข้างละ2ก้อนนะฮะเราจะเลื่อน2ข้างเลยนะเพื่อนๆ352นะครับกดไปฮะอันนี้ก็352นะครับ หลอมไปครับ4ก้อน เรียบร้อยฮะครับเดี๋ยวเราไปเลื่อนประดับกันก่อนนะครับผมคราฟผิดอันนะฮะมันต้องคราฟอันนี้ผมซื้อมาผิดอันต้องซื้อเป็นอันนี้นะฮะใช้เท่ากันนะครับ352นะอันนี้ก็352นะครับ กดไปซื้อผิดอันเฉย กดหลอมไปฮะ4ก้อน ยังดีนะครับมันใช้เส้นนี้ในการซื้อ เรียบร้อยครับหนึ่งข้างครับข้างที่สองครับกดไปฮะ เรียบร้อยนะครับก็สวมใส่ไปก่อนนะครับ damage เราไม่ขึ้นเลยนะครับของที่เราได้นะครับเราก็จะได้เป็น P pen เพิ่มนะครับแล้วก็ M damage bonus เพิ่มนั่นเองนะเพื่อนๆ2อย่างเลยนะครับแต่อย่างน้อยเราตี monster ก็น่าจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีกสักประมาณหนึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองตี monster กันก่อนนะมาเดี๋ยวเรามาลองทดลอง damage กันนะครับผมขอตีเป็น monster ขนาดกลางนะเพราะว่าขนาดใหญ่มันตียากนะครับตียากไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าคนมันเยอะนี่ครับผมขอกด auto ไปเลยแล้วกันนะดูซิว่าเราจะฆ่า monster ได้ไวขนาดไหนนะครับผม ไวโคตร skill เดียวตายเลยฮะเพื่อน skill เดียวหลับอะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ damage นะปัจจุบันนะเพื่อนๆก็ฟาร์มไวอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา warp กลับคอนเทอร่าก่อนนะครับผมเหลือคิดตันเท่าไหร่ครับเนี่ย ผมเหลืออยู่150,000เลยนะครับตันที่เหลือผมซ่อมอาวุธก่อนดีกว่านะเดี๋ยวขอ craft อาวุธฟ้าสักครู่หนึ่งนะครับเราจะได้สามารถตีบวกอาวุธฟ้ากันได้ด้วยนะถ้าเราไม่ซ่อมเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
Our equipment is just what a passionate new adventurer needs.
อันนี้ขาดอยู่25อันนะครับ โอ้จุกอยู่นะ40,000แพงจ้าทำไงได้นะครับตีแตกไปแล้วก็ต้องซ่อมนะฮะเพื่อน นี้6อันนะครับแล้วผมหลอมเท่าไหร่ครับเนี่ยผมมีไอ้หอยนี่อยู่นะครับ6อันก็60นะตอนนี้ผมมี2อันแล้วก็อยู่ที่58นะครับซื้อเลยแล้วกันนะอันนี้58ก้อนนะครับ10,000 กว่าบาทจุกอยู่นะหอยผมมีอยู่ที่47ตัวนะครับพอเปล่าไม่รู้นะ ถ้าไม่พอก็ต้องซื้อในตลาดกลางเพิ่มเติมนะ โอ้ยพออยู่ หลอมเลยฮะ
Our equipment is just what a passionate new adventurer needs.
เรียบร้อยฮะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเริ่มซ่อมอาวุธกันก่อนนะเราจะได้ทำอะไรเกี่ยวกับอาวุธของเราได้มั่งนะครับตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะผมว่าจะ off แมวอาวุธผมยัง off ไม่ได้เลยนะครับ
<laughs> Just swing a sledgehammer 100 times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
ซ่อมไปครับผม ตันผมเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 90,000 กว่านะน่าจะขยายได้กระเป๋าอีกประมาณนึงเลยนะครับเดี๋ยวขอขยายกระเป๋าสักครู่นึงนะ น้ำหนักเต็มไวจัดเลยนะฮะเผื่อวันนี้ผมจะไปลง100ชั้นด้วยนะเพื่อนๆไม่ใช่อะไรนะครับกดซื้อ4อันไปเลยละกันนะครับ 80,000 กว่าคิตตันนะกดซื้อไปฮะอย่าเสียดายนะ เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปจับสัตว์เลี้ยงกันต่อเลยนะครับผมขอจับเป็นขังคาวเหมือนเดิมนะเพราะว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้ระดับ S นะครับเดี๋ยวเราว้าไปหน้า monster เลยนะฮะจะได้ไม่เสียเวลานะเพื่อนๆมาตอนนี้เราก็มาอยู่หน้า monster เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมขอเอาอาวุธออกก่อนนะครับ เอาประดับออกด้วยเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมใส่ skill จับสัตว์เลี้ยงสักครู่หนึ่งนะครับ กดจับไปครับ มาถึงก็เกลือเลยครับ ระดับ A นะเพื่อนๆ กดรับไปก่อนละกัน หมดแล้วนะครับวัตถุดิบในการจับของผมนะได้ระดับ A มาแค่ตัวเดียวนะครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับไม่ได้มาอัปเดตอะไรมากมายนะครับเพราะว่างบประมาณในการอัปเดตของผมค่อนข้างจะน้อยด้วยนะครับ damage ที่ผมได้มาน่าจะไม่เพิ่มเติมเลยนะครับเพิ่มเติมก็แค่ค่า M Pen นะครับแล้วก็ค่า M Damage Bonus นั่นเองนะเพื่อนๆที่เพิ่มเติมใน EP นี้นะ EP นี้ก็น่าจะมาประมาณนี้นะครับผมใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมบ๊ายบายครับ